เอาละครับเนาะหลังจากคลิปอ่า คลิปอันดับ
ใช่
ออกไปเนาะ แล้วทุกคนเป็นยังไงกันบ้างนะครับก็คลิปนี้ก็น่าจะลงใกล้ๆกับ บี ที แล้วแหละอันนี้
ใช่
คนที่คิดกำลังจะเล่นอ่าสายของ
มิโนว่า
มิโนวา อ่าเมลสตอมลูเคียเนี่ยของก็น่าจะครบกันอยู่พอสมควรเนาะเพราะว่าแค่ศูนย์แปด สี่กล่องเนี่ยก็สามารถเล่นสาย Encounter ได้ทั้งหมดเลยนั่นเองเนาะ
อืม
promo ก็แล้วแต่ budget เนาะอันนี้ก็วันนี้นะเรามา ส่งท้ายก่อน บี ที จะมาเนาะ ด้วยตัวของมิโนวาที่เติม Apple แล้วแล้วก็
ใช่
เมลสตอมที่เพิ่งเอามาถ่ายครั้งแรกเนาะอันนี้
ใช่
อุตส่าห์หมกลิสต์ไปตั้งนานนะ
พีโหดมาก
โอเคเราไปดูกันนะครับว่าสอง deck นี้จะ เป็นยังไงนะถ้ามาเจอกันนะ deck wave ปะทะ
ครับ
deck wave นะ
มาผมมีใบเริ่มก่อนเริ่มหลังเซนโดไอจิ
โอเค เอาไปเลยเลย
เริ่มก่อนนะครับโอ้โห
โอเค หวัดเจียว
ขอแค่คุณไม่ตกทีผมก็พอที่จะ ทะลวง
สามใบหนึ่งสอง
โอ้โห ใบเดียวครับ
เว้
โอ้โหขอเลยห้าแดม
ย
งานว่องงานว่อง
ป๊อกขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ไม่รู้เลย รอดูในเกมเอา
โอเคมาเดี๋ยววางก่อนวางก่อนไปทำเนียมหายไปนานเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
ใช่
Stand up Vanguard อะไรเนี่ยลืมชื่อไปแล้ว
แล้ว แวนการ์ด
Vivid Rabbit อ๋อ
เอ่อ นักเรียนทหารเอริก
เข้าเถอะครับเก็บกันหนึ่งใบโอ้ว้าวทิ้งมือหนึ่งใบไลท์แม่มดกบแล้วผ่านทันเลยจ้า
สวัสดีครับจัวหนึ่งใบ มาทิ้งอีเลตเผาดราก้อนไลท์ เทียวทีไนท์เทียวจัวหนึ่งใบ อืมผมคอ อะไรเนี่ย ไทเดนอะไรเนี่ยตัวไหนเดม
โอเคโอเค
ศูนย์สาม
แต่
ไปพานโจมตี
ได้เลยได้เลยได้เลย
โอ้ยอสอ อ๋อโอเค
โอ้ยลูกใหญ่เกิน
เออผ่านแล้วอุ้ยลูกเต๋าโอเคไป
เดินจัว ทิ้ง
อุ้ยเอาเอาหนักไปเปล่า เอาเอาสูงไปไหนอ่ะ
ตาย โคโมมิวเปิดห้า เลือกสองใบเข้าโซนนะ
โอ้ย
นี่เอากบกับ นี่เข้าไป ไม่รู้ว่า
อุ้ย โหดจัด
อโนเซซัส
เฮ้ยแห่เดี๋ยวผมไม่ถึงตะกักแดมเลยเหรอ
เอ อ เฮ้ย ไม่มีแดมนี่หว่า
ไม่ได้
ลืมไปลืมไป เอาเตียบติ่มติ่มนี่หว่า
ครับ
เทคนี่
ต่อพลังโอ้โห
ดีแล้ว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งไป ทิ้ง
ไอ้ยัง
สอง turn จบแล้ว turn ไม่ต่อ
อุ้ยสองเธอจบ
ไหลอ้าวไก่ตัวนี้ได้ไง ไผ่เราแอสซอลเทคนี่ครับเมื่อถูกแคนเอาความฟอนไลท์ทับเพียงแคนเดียว
โอ้ย โอเค
หยิบ
มันไม่สนนะว่าต้องเป็นตัวไหนนะขอแค่เป็นแคน
หยิบ ใช่ หยิบฐานหยิบ ออเดอร์โซนหยิบอะไรค้นหาพายุสีน้ำเงินพายุอะไรเนี่ยพายุวินาศอะไรเนี่ย พายุนาวีพายุเรือช่างนั้นนะหาออเดอร์เอลตอมแค่นั้นแหละครับจำแค่นี้
<laughs>
เอาขึ้นมือ
เมลสตอมจัสเมนจัสเมนเมลสตอมสายญี่ปุ่น
ใช่ โอเคหมดละไม่เดมเดียวมีแค่นี้แหละมือหมดละ แถวโจมตีครับหนึ่งหมื่นเท่านั้น
ได้เลย
ยี่ไป ฟอนต์โอ้ตีเข้าเลย
โอ้ย เช็ค
ให้หมดอ่ะหมื่นแปดครับผม
ไม่กันไม่กัน
ผ่านแล้วผมวางลูกเต๋าเร็ว
อุ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร คนกันเอง
โอเคโอ้โหไอ้คนดูไอ้คนดู
อ๋อทิ้งไปดูไป
เอ้ยตัวนี้ตีเข้าได้ยังไงอะไรอย่างงี้
ได้ฟอนต์ได้ฟอนต์ไลฟ์เป็นมิโนวานะแล้วก็เทคโคมิวเปิดยี่สิบใบเลย ขอขุดลึกๆ
โอ้ย งั้นผมขอสักสิบแดมเล่น
<laughs>
ที่เธอหน้ากี่เววะน้ำก่อน
ตัดหน่อยครับตัดหน่อยครับโคมิวตอนนี้มีอยู่เจ็ดร้อยกว่าตัวในดอกในแดม
เออเออบาร์ได้หมดอ่ะ สองบาร์อ่ะบาร์ได้หมด
อ่ะลงเซซัส เบอร์สาม จึ๊บตัวตัวฉันอีกคนโทรหาตัวฉันอีกคน
ใช่ ยุกิยุกิ
เบอร์สามอ่ะ
อ่ะ
เอานี่เข้าที่เหลือลงใต้
อืม
ปึ๊บ ลงแองเจลิก้า ลงแอปเปิลไซเดอร์ของแพงช่วงเวลานี้ตอนนี้ล่าสุดไปแล้วแปดร้อย
โอ้ย หกร้อยหกร้อย
หกร้อยแล้วเทคแวนนะโซบัส ดูกองหนึ่งใบ เอาดิรออะไรอ่ะอย่าไปรอเทคไม่หมดกบโดนคืนกลับมา ไม่ชาร์จ
ขอห้าแดมเนี่ย
ไอ้ยา สิบห้าแมนงานสิบห้าแมนงาน เพราะว่ามีเกรดสามในโซนะเลยบวกห้าพันเอ้ยอะไรวะ โซบาสโคโมมิว บึ้มแล้วก็ เทคของเซซัสนะ
เฮ้ยบวกห้าพันด้วยโอ้โหผมไม่วางลูกเต๋าเลย
โอ้เริ่ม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 
ไม่ได้ถ่ายนานเหรอ
พอดีอินกับการคิดเลขดิคิดเลขทิป
โอ้โห
เลือกหนึ่งใบนะจากในหลุมเข้าโซ
เอาจริงๆนะคุณได้มุมก็แพ้นะกันไม่ได้
แล้ว <laughs> ก็เทคโคโมมิวโดคืนกลับมา
โอเค
อ่ะไปต่อเลยแองเจลิก้าสิบแปดเท่านั้น
อินเมด ทออุ้ยทอเก่งจัด
เฮ้ย
คนมันเก่ง
<laughs> เทคแองเจลิก้านะโซบะหนึ่ง ฟึบ เอาเข้าโซ หงายหนึ่งแดว
อุ้ย
แวนบวกห้าพัน
อ่านี่นี่อ๋อ
นี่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 
โอ้โห
แล้วก็ใช้เทคโคโมมิวฮะโดดคืนกลับมาฟืบ
อุ้ยตีเข้าเหรอ
เจ๋งนะแวนยี่สิบสามข้างๆตัวละยี่สิบสาม
ยี่สิบสามเหรอ
ใช่
สี่หมื่น
สองได้
โอเคครับ
เช็ค draw trigger
พลังให้ อ่าอ่าผมเอาเอาลูกเต๋ามาลูกเต๋ามาให้ผม
ไปไหนละ
นี่นี่นี่
โอเคโอเคโอเค พลังให้ข้างนี้นะ
อ่าฮะ
เชือกการ์ดหนึ่งใบ second check ไม่มี ข้างนี้ยี่สิบสามเท่านั้น เบาๆ ขอห้าบาท
อันนี้สามสาม
สามสามใช่เอาห้าแดบไหมเหรอ
โอเคก่อนใช้กี่เว็บได้ใช้กี่แถม
หรือเปลี่ยนใจละ
ไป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  โอ้
แล้วก็เทค Apple Cider นะ เมื่อจบการต่อสู้ที่ boost ถ้า van เป็นมิโนวาเอากลับขึ้นมือได้
อืม
แจ๋ววะล่ะ สามหมื่นสามเหมือนกัน
สามหมื่นห้าด้วย
เอ้ยเดอะบีว่ะ
บาร์ไรเดอร์ เดอะบีมาร์คฟอร์ม
เดอะบีมาร์ทฟอร์มเอ้ยอ่ามาเถอะแล้วมาเถอะแล้วมาเถอะแล้ว
วันนี้นะ มาได้เวลาโชว์ของเล่นละ ทิ้ง ออเดอร์แม่งเยอะเกิน ไหลมากรอายุสีน้ำเงินเบลสตอม้
โอ สายลมสายลมสายลมเบียวสายลม
ใส่ลม ใส่ลมมันท้าให้ผมชนะว่ะ
เฮ้ยอายา
เทคแวนก่อนเลย
โอเคจัดไป
อ้าวเทคแวนเลยอย่างนี้ ผมขออนุญาตทิ้ง อินเลเพา
อันแน่มีคอมโบในใจ
ใช่ผมมีข้อมูลในใจ แล้วก็ได้รับ skill อ่า
อมไว้ก่อนอมไว้ก่อน
โคตรโหดเล่นได้ไงวะ
ออเดอร์
ชุบเทียดากอนหรือไม่ก็แคนอาคอฟอสหนึ่งใบนะเล่นเสร็จต้องไปที่ออเดอร์บริเซนออเดอร์หน่อย
ใช่เป็นเซลออเดอร์
อ่า เกี่ยวเซนออเดอร์อ๋ออีเลเพา
แล้วก็ได้รับเทค
ไม่แล้วก็มีมันจะได้สองเทคอ๋อมันได้สองเทคเลยแล้วเทคล่าง
อ๋ออีกเทคหนึ่ง ชุบหนึ่ง
ใช่เทคเทคบนชุบ
ชุบหนึ่งแล้วก็เลือกห้าพัน
ใช่เทคหนึ่งชุบแล้วก็เลือกหนึ่งตัวได้ห้าพันตามออเดอร์ใช่ตามตัวนี้
ออเดอร์โซน อ่า
ใช่แถวไอ้
เฮ้ยไอดอลสิบห้าวาซัน ตกหนึ่งที่เครียดเด้อตกหนึ่งที่เครียดเด้อ
โอเคอันนี้เดียวอันนี้เดียว
โอเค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  ไอ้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 
มีซอฟปั๊บปั๊บปั๊บ
มีเลยเหรอไอ้ยา เอ้ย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 อ๋อมีไว้สองมีไว้สอง
นี่นี่ มีซอมีซอเฮ้ยมือไป
มือมีแปดใบ
โอ้ผมเชื่อมั่นอยู่แล้วว่า
อุ้ย ยังสี่เลยเหรอ
ใช่ครับ
มันสับยังไงอ่ะนั่นอ่ะ
เลือกสองเอ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอมไว้ก่อนอมไว้ก่อน
โอ้ไม่อ่อนโอ้ไม่อ่อน มาตี wave แรกทีมเราตอนที่ให้ครับบอกว่าเมื่อตัวที่ตีนั้นตีเป็น wave แรก อิเลพับใช่ทั้งหนึ่งแสน
ครั้งที่หนึ่งของเธอนะ
หมื่นห้า
ผมเปิดดับฝันมันเลี้ยวมา
มาเด้
เอ้ย
มาเด้ ก็ก็กลัวอยู่ ไอ้ลืมด้วย ขอมาก่อนก่อนที่จะมันจะตกทิกมันบอกว่าจะบวกห้าพันตามออเดอร์พายุสีน้ำเงิน ทุกๆหนึ่งใบได้ห้าพัน
ไอ้ยา
อย่าอย่ามาเลย เสียบดิ
เพื่อให้เพื่อให้ได้เล่นเหรอนะอ่าอินเตอร์เซลอินเตอร์เซลอินเตอร์เซล
ใช่ใช่ แล้วตีหมื่นห้า skill ยังไม่ใช้ หมื่นห้า อีกรอบหนึ่ง
เสียบเสียบเสียบ
โอเคโอเคถือว่าได้เล่น
เอ๊ะ
คำว่าหนึ่ง เมื่อมันบอกว่าเมื่อตีจบ wave สองเมื่อตีอะไรเมื่อจบสู้แล้วการโจมตีเป็น wave สอง
คาร์บัสหนึ่ง
stand มัน แต่ว่า vanguard ต้อง stand stand อยู่นะเป็น
อ่าโอเค
แล้วก็คาบัสลุก อ่าโหดจัด หนึ่งหมื่นสามพันครับผม
หนึ่งหมื่นสาม
หนึ่งหมื่นสามพัน
ถึงเวลาแล้วหรือเปล่า
เอ๊ะ
<laughs> ยัง
อันนี้ wave สามเลยนี่น่ะเอ้ยสองเองอ่ะหนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งหมื่นสามพัน
ใช่
หนึ่งหมื่นสามพัน
กันดีกว่ากันดีกว่า
เออขอบคุณมากครับว่า
ปล่อยแวนเอาปล่อยแวนเอา
van ตีฮะเอ้าอย่าเพิ่งเทคโปรโม
โอเค อ๋อโอเคโอเคโอเค
คาวาหนึ่งเมื่อตัวข้างหน้ามันตีเสร็จแล้ว van เราเป็นเมลสตองสลับตำแหน่ง
โอ้ย
อ้าวโหดจัดสุดยอดสุดยอดตกทีก็จบแล้ว
สุดยอดสุดยอดสุดยอด <laughs>
เอาตีครับ
อติ
เมื่อตี wave สี่ตัวหนึ่งใบเดทายกราฟแหว่งหนึ่งใบปึ้ม
ผม
หมื่นสาม
สิบสิบสาม
เออแม่ง เบาอย่างกระตดเลย เอาไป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 
เออเขาเลยเขาเลยเขาเลย นานๆทีกว่าจะมาไอ้ยู
เฮ้ยฮิว ขอคิดพลังก่อน ไอ้ตัวนี้นั่น
เอ๋
ตัวนี้ไม่ได้ตีเข้า อืม
หนึ่งแดม
ได้
เช็คไม่มี
เฮ้ยไม่มี
โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยว อันนี้บอกว่าเมื่อจบเราสู้โอเค สองพันสามครับผม
สองหมื่นสาม
สองพันสาม พูดกี่เวฟแล้วเนี่ยลืมนับเลย
โอ้ยเยอะจัด
ได้เยอะจัด
ใครใครใครดูทันก็นับด้วยนะเนี่ย หนึ่งแดม
นะครับ
เช็คไม่มี
เทควิวซอครับโซฟาหนึ่งสลับตำแหน่ง ครับ
ไอ้ยา
ปึ๊บ
ไอ้ยา
อืม
แจ๋วอ่ะแจ๋วอ่ะสิบห้า
หนึ่งหมื่น vanguard อ่าสิบห้า vanguard
สิบห้าด้วย
สิบห้าสิบห้า
ไม่กัน ชี้โหกว่าจะมาสุดท้ายเลย
สองหมื่นสามเอ้ยสองหมื่นห้าครับผม
อ่าอยู่หน้าเลย
โอเค skill มาจบเธอนะตีสิบ wave เอา soul จุดหนึ่งเทคเมลตอนครับลวกจากออเดอร์เรียกจาก skill มันเอาเข้า soul ด้วย
เย้
ผ่านแล้ว
เลยครับเหลือการหนึ่งใบมือกี่ใบจ๊ะ
โอ้หกใบเอง
หกใบ
ใช่หกใบ หกใบแต่เธอหน้าแล้วถ้าผมรอดเธอหน้าคุณนะสยองอ่ะ เพราะผมได้เราท้ายเราตีประมาณสี่หมื่นสี่หมื่นสี่หมื่นสามรอบ <laughs> โอ
จอกแค่จอก
้เล็กกะลิดพีท
เลกาลิซีใบแรกใช่ใช่
ใช่ปะ ขอห้า dam แล้ว
อืม
dam ที่สี่ตก over อะไรเงี้ย <laughs> ผมแบบตาตื่นตาโตว้าว
ไอ้เซซัสเอามาเกี่กี่ใบนี้ สองใบ ไม่เอาอ่ะเอาคงมือไปแล้วกัน
โอเค
โซ่สาม โอ้ยเปิดเจอเซซัสด้วยเอาเซซัสก็จบแล้วเอาคงมือเข้าไป
เมื่อกี้เอาอะไรอ่ะ คุณคุณก็เวฟเยอะเหมือนผมนี่หว่า
โดดนะ สองตัว
หกเวฟ
เทคแวนตัวบ้านหนึ่ง ดูกองหนึ่งใบเอา
โอ้ยเอาด้วย
อ่ะแล้วกระโดดไม่ชาร์จ
เนี่ย อ๋อเท่ากับห้าเวฟป่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อ๋อโอเค แม่งก็หกอยู่ดี
<laughs> โอเคเรามาเริ่มแบน battle กันเลยดีกว่ายี่สิบห้า vanguard นะก็ลืมด้วยเพอนี่
แล้วก็ห้าพันด้วยป่ะ
อ่านี่
โอเค สองหมื่นแปดครับผม
สามหมื่นหนึ่ง vanguard
นี่แหละ ทีละเมตร จีอา
อาเทคแอปเปิลไซเดอร์นะเด้งขึ้นมือ
อืม
แล้วก็ให้ van บิดเลย
ยี่แปด
ยี่แปด ดูแล้ววางที่เดิม
เจอนะครับ
เจอเลยเหรอ
เจอเลย
ดอ
อ๋อขอบคุณที่ไม่ใช่
เพิ่มพลังให้ vanguard กันหนึ่งใบ
อะไรแปลกๆ
คี
โอ้
ยาลายาลาให้มันเหมือนเดิมครับเพราะว่าข้างๆข้างๆมันเป็นตัวใหม่
ให้แวนหมดเลยเนาะ อ๋อแวนต้องนั่ง โอเค
โอเค
สองนาเมตร
สอง damage จ้า
เออ
ยายายา
เออ
เทค van เขาหนึ่ง soul blast สาม หนึ่งสอง สาม แล้วก็ทิ้งหนึ่งที่เป็น clan มิโนวาเอ้ย clan เจเนซิส
เฮ้ยแค่ไม่รู้ว่า
clan มิโนวา
มาแจ้งดัดฟังไหนเออ
เออทิ้งหนึ่ง van ลุกแล้วก็เทคโคมิโนสองตัวสอง counter blast โดดทับเลยแบะแบะ
อืม
เป็นไง wave มีเหมือนกัน
ถ้าคุณไม่ออกทีผมชนะ
เฮ้ย
จริง
ไอยาชีชา เฮ้ย ตกดอบหรือมันลงหลุมวะ อ๋อลงหลุมเฉยๆ
ลงหลุมลงหลุมลงหลุมโหเข้าโซหูยี่กับขับเท้ากับเท้า
สี่สิบ แปด vanguard ดูเครียดเลยเว้ยเครียดเลยเว้ยพลังใหญ่
ไม่ตอนนี้ผมคิดอยู่ไงว่า อ๋อเราไอ้นี่ได้ โอ้โห มือกี่ใบแล้วเนี่ย
มือแปดใช่เป็นเก้า
พีจีครับถ้าออกที่ผมแพ้
โดไรเช็คเอ้ย มือมี
สาม
สาม
ได้ผมเสร็จหมด
โอเคยี่ห้ายี่ห้าโอเคยี่ห้าโอเคปั่นเถอะแล้วครับ
เมลสตอมยังอยู่รอด นี่คือวันตายมือกี่ใบฮึบโอ้แม่ง
มือเก้าใบ
เพอร์โซนาไลท์
โอ
ดูหนึ่ง้ใบ
ยทิพหายแล้วไทดอลกู
มาดิ เออ อีกแวนครับผมอีกมือหนึ่ง โดดท้ายออกจากโซ <laughs> ยังโหด เฮ้ย
มีอะไรมีอะไรซิมีอะไรซิมีอะไรซิ
อ๋อมี มีอิงเลดเพาอยู่
อ่ะแล้วมือที่ทิ้งไว้ครับมือที่ทิ้งไว้ครับ
ทิ้งดอครับทิ้งดอทิ้งดอออกมา
อ๋อทิ้งดอโอเคโอเค
แล้วก็เซต
เอ้ย
จัสเมน ผมขอคออินเลดเพานะครับ
เอ๋
อินเลดเพาเฮ้ยผมขอเรียงกันนี่ใหม่ ผมรู้สึกว่าผมต้องมีอะไรแบบ สนุกสุดยอด ปึ๊บ
โอเค
อ่าอย่างนี้อย่างนี้ ก็ เซต คอยุง ไว้เนี่ย แล้วก็ อ้าวเราไม่ได้เซต
อ๋อโอเคโอเคเอาเซตเซตเซตโดนยง
อ่าเซตโดยุง ชี้หนึ่งตัวได้หมื่นหนึ่ง อื
ชี้เออ
ม ไม่มีอะไรเสียแล้ว
ไม่มีอะไรจะเสียแล้วไม่มีอะไรจะเสียแล้ว
อ่าต้องตายซะ
<laughs>
อ่าสามหมื่นมิวตอม โอ้แล้วก็ผมให้ด้วยโซบัสแวนได้ห้าวัน
ไอ้ยา
ผมให้แวนได้ห้าพันด้วย
สามหมื่น
สามหมื่น คุณคุณไม่สามารถปล่อยได้แล้ว
อ่ะหมื่นห้า
สามหมื่นอีกรอบ โซบัสแวนได้ห้าวัน สามหมื่นอีกรอบหนึ่ง
ไอ้ยา ไอ้ยา
เอ้ยเอาดีมาดิ
หรือก็แค่คมในคลิปวะ
กันก่อน
<laughs> อ่ะหมื่นห้า
เอ๊ตีเวฟสองครับคอร์ดวันหนึ่งสแตน อันนี้ผมสามารถสลับได้โอเค อ่าหมื่นแปดเอ้ยยี่สิบสาม
ยี่สาม
มาดิ
อืมหมื่นห้า
เวียซอล
<laughs>
สี่เวฟแล้วเนาะ
อ่า
ตัวหนึ่งสามสามสองได้
เหลือหนึ่งสอง
เหลืออีกสามเวฟ
หนึ่งสามเวฟ
สามเวฟ แต่เอาสามหมื่นยี่สิบสามอันนี้มันได้ตัวนี้ตีสามหมื่นมาตีสามหมื่นเท่ากัน
สามสาม ไอ้ยา พี่จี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 ไปให้สุดก่อนไปให้สุดก่อน
โอเค คิ ให้อินเลตเขาไงอินเลตเขามันไม่ได้เป็นเวฟอะ
โอเคโอเค
ฮิวโอ้โห้
อุ
โหดจังอะ
ย
ผมพลังให้ตัวนี้เลยเพราะตัวนี้ไม่ใช่ตัวเวฟ
เจ
เรามาเริ่มกันต่อครับ สามหมื่นสามสองคลิกครับผม
สามสามเท่าเฉย
อ้าว เฮ้ยมืออะไรอ่ะเฮ้ย
พี่จีพี่จี
โอเคแล้วตีครับสามหมื่นครับผม
อืม อันนั้นก็สามหมื่น
ใช่ไอ้นี่สี่หมื่น
ตอนนี้สี่หมื่น
ใช่
สองฮิวไป เจ๊กเออ trigger เดียว โอ้ trigger ติดกันโอ้ย
จบเลย อย่าเราเมลสตอม
<laughs> อ่าโอเคนะก็จบกันไปนะสำหรับอ่าการเอามา
ใช่
มิโนวาที่เติม Apple เนาะแล้วก็เมลสตอมที่มาใหม่
ใช่ครับ
นั่นเองมานานแล้วแหละเพิ่งจะตาย
ใช่ไม่รู้จะเอาอะไรไปชนกับมัน
<laughs> กว่าจะได้ list นี้นะ คิดอยู่เป็นเดือน ไม่ใช่หรอก <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปดูช่วง list deck ของพวกเรากันเลยดีกว่า ครับผมสู่ช่วง
ครับผม
list deck ของพวกเรากันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะเป็น deck ใหม่อย่างตัวของ Maelstrom นะ
เมลสตอม
ที่จริงๆมีมาตั้งนานและครบทุกอย่างเราครบหมดแล้ว
ใช่
แต่แค่ว่าเราไม่รู้จะให้มันไปเจอใครดี
ใช่
ก็เลยพับโครงการถ่ายมันไว้ก่อน กับประจวบกับมิโนวาอ่าผมเติมเรียบร้อยแล้ว Apple Cider นะ ที่โคโชคดีโชคดีเจอที่แบบราคาที่มันแบบรับได้นะ อันนี้
อืม
ก็เลยอ่ะไหนๆก็เป็นสายที่มันมาจากบล็อกเดียวกันที่ได้รับของเสริมครบเรียบร้อยแล้ว ก็เลยเอามาชนกันนั่นเองนะ ก็ไม่ต้องพูดอะไรมากนะ เราไปดูของใหม่กันก่อนเลยดีกว่านะ อย่าง Maelstrom ของเรานั่นเอง
ก็ที่เมลตอนเราไม่เหมือนใครเพราะว่าเราเอาไทเราเข้าหลายๆ
อ่าใช่
เราไม่ได้เอาเข้าเราไม่ได้เล่นอังกอส
อ่าใช่
แต่ว่าข้อเสียมันก็มีเหมือนกันอังกอสข้อดีคือ
มันได้ปูบอร์ด
มันได้เปิดเจ็ดหาอ่ะ
อ่าใช่
มันได้หาพวกไทรอลที่เราใส่สี่แต่ว่าถ้าเล่นไทรอลเราจะไม่ได้เปิดเจ็ดนั้น
อ่าใช่ แต่เรามี wave ชัวร์
เรามี wave ชัวร์ๆคือเราจั่วมาปุ๊บอะเราไม่มีนี่อ่ะไม่มีนี่แต่เราทิ้งมือเราได้สาม wave ละ
ๆอ่าใช่
แต่ว่าเสียสองบาท
ก็คือ ก็คืออยากเร่งเร่ง list เนี่ยคือเร่งให้ van
ใช่
ตีเข้าสี่ wave แค่นั้นเลย
ใช่
คอนเซปต์
ก็ถ้าได้เริ่มหลังอะไทรอลก็ได้ตีสามสามรอบ
อ่า
แต่ทั้งหมดเนี่ยเราใส่ตัวเพิ่มพลังมาอีก
ใช่
โอ้ยผมก็เลยบอกว่าถ้าตอนเพออะยังรอดไปได้อะคือเราหมดแล้วคือตอนเพออะไทเราตีสามรอบที่อาจพลังอาจจะทะลุสี่หมื่น
อ่าใช่ เมื่อกี้เท่าไหร่นะ
สามสามหมื่นสามหมื่นสามรอบ
สาม อ่าสาม
ใช่
สี่อีกเลนหนึ่งห้า
อ่าห้า
อันนี้หกสลับขึ้นเจ็ดอ๋อโอเค
นี่หก เจ็ดใช่ ตอนนั้นตอนเพอกี่ wave วะเดี๋ยวนะอันนี้สามใช่ไหม
สามใช่
เมลตอนเป็นสี่แล้ว
สี่
ยุงห้าเมื่อกี้ trigger ไปตีหก
หกก็เจ็ดไงเจ็ดอืมเจ็ด
อันนี้เจ็ด
wave เจ็ด
อืม
wave ประมาณนี้
เจ็ด wave โอ้โห
แต่แต่ก็กินบาสเยอะกินกิน
ใช่
resource เยอะอันนี้ แต่ด้วยด้วยความที่อ่าตัว Engine Engine Deck มันอ่ะอ่ามันใช้อ่าของสามัญได้เนาะก็เลยไม่ได้ซีเรียสเพราะด้วยออเดอร์ถึงไอ
ใช่
Maelstrom จัดไอ Judgment Maelstrom เนี่ยมันเป็น order board ใช่ไหม
ใช่
แต่มันแลกมากับมันมีสองผลในในหนึ่งใบ
ใช่
มันเหมือนอ่าน้ำอ่าอะไรวะน้ำแดงน้ำแดงกับควบแน่นที่ฟิวชั่นรวมกัน
อะไรวะ อ่า ใช่แต่ว่า drop ลงเยอะ
แต่แค่ไม่มีคีเฉยๆมันทำหน้าที่เดียวกันกับน้ำแดงเลย
ใช่
ก็คือชี้หนึ่งตัวใช่ไหมบวกห้าพันตามหลุมแต่นี่ก็บวกห้าพันตามออเดอร์แทน
อืม
แต่ก็เหมือนอ่ะควบแน่นล่าวิญญาณอะไรนั่นน่ะที่ชุบมาบวกห้าพันคือหน้าที่คล้ายๆกันเลย
ใช่ หรือว่าใครจะเปลี่ยนอันนี้ก็ได้นะออเดอร์นี้เป็นน้ำแดง
อ่าไว้ปิดจริงๆอันนี้
ใช่แต่ว่าที่เราใส่ดีมาก็รู้อยู่คนไทยชอบแห่
อ่าใช่แล้วเผื่อเปิดเจออะไรเนาะ
ก็ แห่เลย ใช่เปิดเจอก็รีดทิ้งแล้วก็ชุบมาแห่ได้หมดเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยคืออะไรนะนีโอ
มาตี ที โอ ที โอ
ทีโอมัน มันอาจจะไปถึงแค่เกณฑ์หนึ่งโง่ๆแต่ถ้าเมลสตอมมันเป็นหมื่นสามไง
อ่าใช่มันมาตีสองทีได้นะถ้าขาด
มัน
brave จริงๆเออ
มันหมื่นสามอ่ะ คือแม่งแม่งโหด
แล้วก็สองตัวนี้นะเผื่อใครสงสัยเนาะเพราะว่า
ใช่
ต้องการให้มันตีเข้า
มา
ถึงถึงเรียมันจะมีพลังก็จริงอยู่แต่การที่มันยืนพ้นเส้นหรือมันเสมอเสมอทิกอย่างน้อยมันก็ยังดีกว่า
ศูนย์หนึ่ง ใช่
ก็เลยเลือกจะใส่มานั่นเองนะ
ใช่ พอถ้าสมมติเราเริ่มก่อน เราเล่นใช้เทคแวนโดไทอลใช้จัดเมนต์
อ่า
ไทอลตีหมื่นห้า
อ่าใช่
เรายังมีตะกแตนให้เท่าห้าพัน
อ่าใช่
อันนี้ให้ชี้สองตัวอีก
ห้า อ่าใช่
มันทำให้เราชี้สองเนี่ยตัวเนี้ยชี้สองตัวนี้
ใช่
อันนี้ออกสองหมื่นละ
อ่ะเพราะว่านี่มันมันยืนนอก
อ่าพ้นเส้น
turn ด้วยนะสิบห้าเนี่ย
ใช่ ใน turn
นอกนอกนอกใช่
อ๋อนอก turn ด้วยเหรอโอ้โหเพิ่งรู้เนี่ย
แล้วก็อ่าเผื่อใครสงสัยว่ากระแตนตะกแตนมันดียังไง อ่าห้าห้าพันที่โยนให้ตัวอื่นอ่ะเท่ากับเหมือนมันได้ด้วยนะ มันเท่ากับมันยืนสิบสามหน้าเนี้ยมันจะเก่งกว่า อ่า ตัว boost บางตัว อย่างไอตัวเนี้ย อ่า ถึงจะเสียตัวเองแต่ก็ได้ห้าพันสองตัวนะผมว่ามันก็ยัง
ใช่
โอเคกว่าที่มันจะมีไอเสือศูนย์สี่อีกตัวหนึ่งที่มันเลือกเลยหนึ่งตัวบวกหมื่น
อ๋อ
แต่แต่ข้อเสียมาก็คือมันไปชี้แค่ตัวเดียวไงเผื่อในกรณีอย่างเขาตก trig อีกข้างหนึ่งมันจะกลายเป็นตีไม่เข้า
อ๋ออันนี้ก็กระจายกันไป
โพนี่โพนี่ก็เลยจะกระจายความเสี่ยงให้มันตีเข้าเสมอทั้งคู่นั่นเองนะประมาณนี้
อืม นี่ใครจะลดนี่มาใส่เวียซอเพิ่มนะเอาเวฟเพิ่ม
อ่าใช่เรือซอก็เป็น wave wave สำรองกรณี dam หมด
ใช่ ใช่เอาที่ใส่มาเพราะงี้เลยแต่ว่าเมื่อกี้ขึ้นมือถือว่าเพิ่มเยอะนึงแบบฟรีเลย
อ่าใช่ฟรีฟรีคอร์สไปเลยนั่นเองนะอันนี้ถ้าใครอยากลองเล่นก็ลองลองไปจัดตามดูผมว่ามันสนุกดีสนุกดี
ใช่ สนุกดีสนุกดี
โอเคนะก็เวลสองก็ประมาณนี้ก็เรามาถึงมิโนวานะอ่ามิโนวาที่เพิ่มเข้ามาก็มี
ใช่
Apple Cider แล้วก็รอบที่แล้วผมไม่ใส่จอกเนาะ
ใช่
รอบนี้ก็ต้องใส่มาเพราะว่าถ้าใช้แข่ง การที่ ใช้จอกอย่างเมื่อกี้เพราะว่าถ้าผมเพอใช่ไหม ผมก็จะเหลือแค่อ่าจอกกับมิโนวาหนึ่งใบ จอกตัวเนี้ยมันทิ้งไม่ได้นอกจากเอาไปทิ้งด้วยการไล่ พี จีใช่ไหมก็เลยไม่คุ้มก็เลยเลือกที่จะ
อืมใช่
อ่าใช้จอกไปก่อนเพื่อทิ้งเทคแวน
อ๋อ
แบบเนี้ยมันมันง่ายกว่านั่นเองนะ
อ๋อมันจะได้แบบมีตัวเลือกในการทิ้งเพิ่ม
อ่าใช่แล้วก็อ่าดิวลิ่งใครจะใส่สีก็ได้หรือใครจะไปใส่คัตเบรกก็ได้แต่ตัวนี้ผมใส่มากันบิก <laughs> กันไม่มีตัวทิ้งนะก็เลือกหนึ่งติดแคนนะหนึ่งใบขึ้นมือ
อ๋อเท่ากับถ้ามีมันก็เท่ากับมีตัวทิ้ง
อ่ะถ้ามีมันเท่ากับมีเจเนซิสเพิ่มหนึ่งใบพวกนี้ดีกว่าอ่าประมาณนี้แล้วก็
อ๋อ
Apple นะของ จะใช้คำว่าของดี นะช่วงนี้ได้ไหมก็ใช่เพราะว่าของมันยังไม่ออกเนาะ
อืม
ก็เลยถ้าใครมีก่อนมันก็เก่งก่อนเนื่องด้วยอ่าเอามาแห่บูทแห่เอามาแห่ตีถ้าแบบเป็นไม่ว่าก็เด้งขึ้นมือเป็นชิวมือนี่ก็คือแบบมันพร้อมมากในตัวของมันเองนะอันนี้
อุ้ย ใช่ อุ้ย
ก็ถ้าใครมีงบก็ตามเก็บไปก่อนก็ได้หรือถ้าใคร รอ บี ที ได้ก็รอ บี ที ไปก่อนนั่นเองเนาะ คี trigger ก็ประมาณนี้แหละอยู่ที่ใครจะชอบเล่นคีแปดก็ได้อันนี้ผมเล่นเป็นคีสี่เพราะว่าดอเอ้ยคีคีสี่หาอะไรล่ะคี
ใช่ อืม
คีคีเจ็ดดอสี่อันนี้ผมชอบอ่า
ที่เจ็ด
จั่วมากกว่าอันนี้ deck มันไม่ค่อยมีจั่วนะ ก็ประมาณนี้ของ คลิป ไฟแล้วก็ list deck ของทั้งสองสายในวันนี้เนาะ ก็ถ้าใคร ไม่มีงบ ที่จะจ่ายแพงๆก็รอ บี ที เพราะใกล้มาแล้วใกล้มาเต็มทนแล้ว
ใช่
เดือนหน้า อ่าเซซัสเออ ใช่ป่ะ
อะไร เดือนหน้าตัวหนึ่งกินหนึ่งนี่
อ๋อเกณฑ์หนึ่งอ๋อเซซัสมันออกมาแล้ว
ใช่
โอเคโอเค เซซัสหมดด้วยนี่ใช่ไหมใน Discord
หมดแล้ว
เออเนาะเดี๋ยวก็คงมีแล้วแหละเขาคงหาวิธีรีมาเรื่อยๆเนาะ
โอ้สามรอบแล้ว
<laughs> ก็เป็นประมาณนี้แหละนะคลิปวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยเนาะเพราะว่าคงไม่ได้ถ่ายบ่อยเพราะเดี๋ยวใกล้ศูนย์เก้าแล้วเดี๋ยวเราก็จะ
ใช่
ไปโฟกัสกันที่ศูนย์เก้ากันต่อเนาะอันนี้ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับไว้คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม